ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับทำไมผมถึงรู้สึกว่าผมต้องมาให้ได้นะครับที่นี่ มัน พูดแล้วขนลุก เลยจะให้ดูว่าผมมาที่ไหนนะครับวันนี้ นี่คือ ป่าช้านะครับ ผมมีความรู้สึกว่าผมต้องมาให้ได้นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับผมก็ ไม่รู้มาทำไมด้วยนะครับ แต่ก็มานะครับ อยู่บ้านคือ จิตใจจดจ่ออยู่กับนี่นะครับ คือมีหลายหลายที่มากนะ ศพนี้นี่ผมเป็นคนมาฝังเองนะครับ เมื่อหลายเดือนก่อนนะครับ นี่เป็นศพลาบสุของของที่นี่นะ แต่ว่ามีเยอะมากนะครับ ไม่รู้เพราะอะไรนะครับ รู้สึกว่าผมต้องมาให้ได้นะแล้วผมมา มาแล้ว ก็ไม่มีอะไรครับ ขนลุกนิดนึง แล้วก็หาย หายไปปกติ ตอนนี้คือปกติแล้วครับ ลองมาดู ตรงนี้อีกที่เนี่ย ตรงนี้อีกที่ ที่ผมมาหาหลุมหลุม หลุมที่เขา เอาไว้โยนใส่ ศพที่ไม่มีญาตินะครับ แต่ว่าผมไม่หาไม่เจอนะหลุมนั้นอยู่ที่ไหน ผมก็เลย มันอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละครับแต่ว่าผมหาไม่เจอนะ ผมก็เลย ต้องมาที่นี่แทนนะครับ หลายศพนะ ตอนนี้ก็ เกือบจะเย็นแล้วครับเกือบจะสี่โมง ไปครับ มาทำไมไม่รู้นะครับแต่ก็ รู้สึกว่าต้องมาให้ได้นะ มาแล้วไม่มีอะไรนะครับ